ที่ศูนย์การเรียนรู้ทักษะชีวิตมงฟอร์ต ตำบลหนองขอน อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี โรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานีร่วมกับสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 7 สาขาอุบลราชธานีได้จัดกิจกรรมโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 70 พรรษา พระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวขึ้น โดยมีนายบุญลาภสุขใส ผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 7 สาขาอุบลราชธานี ร่วมด้วยภรดาเกรียงศักดิ์มายอด ผู้อำนวยการโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี ผู้นำชุมชน ครูอาจารย์ผู้ปกครอง นักเรียนร่วมในการปลูกป่าในครั้งนี้ โรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานีได้ดำเนินการตามนโยบายของมูลนิธิคณะเซนคาเบียนแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นการส่งเสริมการจัดกิจกรรมช่วยปลูกจิตสำนึกด้านรักษาสิ่งแวดล้อม แก่เยาวชน ครูและผู้นำการศึกษา ให้มีส่วนร่วมในการดูแลธรรมชาติทั้งในระดับท้องถิ่น เขต ระดับชาติ และนานาชาติ โดยได้ทำการปลูกต้นขี้เหล็กบ้าน ประดู่ป่า ยางนา คูน สัก ตะเคียนทอง พยุง ลำดวน และเสม็ด เม็ก จำนวน 1,800 ต้น บนพื้นที่ 9 ไร่ ณ ศูนย์การเรียนรู้ทักษะชีวิตมงฟอร์ต เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายความจงรักภักดี ตลอดจนพัฒนาป่าไม้ตามแนวทางพระราชดำริ ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพิ่มพื้นที่ป่าให้ชุมชน และช่วยลดสภาวะโลกร้อนต่อไปในอนาคต
ขอบพระคุณทุกครับ
ลงนามถวายพระพรบนเวทีนะคะ
เชิญได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็รับประทาน
บันทึกภาพ กับการปลูกต้น